สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์พูดให้คนรัก ฟังให้คนเชื่อพอดแคสต์ที่จะทำให้คุณพูดเป็นฟังเก่งและสื่อสารแบบที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้
EP แรกของเราวันนี้ขอเปิดตัวด้วยหัวข้อที่หลายๆ คนจะต้องอิน พูดไม่เก่งแต่ถ้าพูดแบบนี้ใครก็อยากฟัง
เอาจริงๆนะพูดไม่เก่งอ่ะไม่ใช่ปัญหาเลยแต่พูดแบบไม่มีโครงไม่จับใจพูดวนไปวนมาเนี่ยแหละปัญหาหลักเลย
คือแบบเคยไหมเล่าเรื่องที่น่าสนใจมาก แต่คนฟังเขาดูแบบไม่ได้ตั้งใจฟังจริงๆ
หรือบางทีเราตั้งใจเล่ามากแต่เขากลับก้มดูโทรศัพท์ไปแล้ว
หลายคนคิดว่าอาจจะเป็นเพราะเสียงเราไม่น่าฟัง หรือเราไม่น่าสนใจหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วมันมาจากวิธีการเล่าของเรามากกว่า
วันนี้เราเลยจะมาแนะนำเทคนิคง่ายๆที่ช่วยให้พูดได้น่าสนใจขึ้นทันที ชื่อเทคนิค PRE P ย่อมาจาก Point จะพูดอะไร Reason ทำไมถึงพูด Example เรื่องจริงที่เกิดขึ้น
เอาแบบชีวิตจริงเลยนะ ยกตัวอย่างให้ฟัง
Point วันนี้เราจะขอเล่าเรื่องที่เราเคยโดนเอาเปรียบ Reason เพราะเราอยากแชร์ว่าทำไมเราถึงกล้าพูดครั้งแรกในชีวิต Example คือวันนั้นน่ะเพื่อนให้เราทำงานทั้งกลุ่ม แล้วเราก็พูดว่าครั้งเนี้ยเราขอแบ่งงานนะ
ฟังแล้วแบบโอ้โห ชัดเลยว่าเราจะพูดอะไร โอเค ลองฟังแบบก่อนใช้นะ ก็วันนั้นแบบเพื่อนให้เราทำงาน เราก็เลยแบบไม่กล้าอะไร ก็เลยทำไป
คือฟังแล้วงงมากอะฟังแล้วอยากจะลุกไปหาอะไรกินเลย
ทีนี้ลองใช้ PRE ใหม่ เราอยากเล่าเรื่องที่เรากล้าปฏิเสธเพื่อนครั้งแรก เพราะโดนให้ทำงานกลุ่มคนเดียวมา2วิชา วันนั้นเราก็เลยพูดว่าครั้งนี้เราขอแบ่งงานเท่าๆกันนะ เขาก็เลยโอเค
เนี่ยพอฟังแบบเนี้ยเราก็เห็นภาพเลยรู้ว่ากำลังจะสื่ออะไร
นอกจากโครงจะต้องดีแล้วคำพูดอาจจะต้องเลี่ยงนิดนึงนะ อย่างเช่น
ก็แค่เรื่องเล็กน้อยฟังแล้วมันเหมือนลดค่าคนอื่นทำไมทำแบบนี้อ่ะฟังแล้วเหมือนโดนต่อว่า ไม่เห็นจะยากเลย อันนี้คือประโยคตัดกำลังใจ
เปลี่ยนเป็นเราเข้าใจนะว่ามันยาก ลองมองอีกมุมนึงไหม อาจจะมีวิธีอื่นที่ช่วยได้นะ
พูดแค่เนี้ยบรรยากาศก็ดีขึ้นแล้ว
Challenge ประจำตอนนี้ง่ายมาก หยิบเรื่องที่เคยเล่าแล้วเงียบกริบ มาเล่าด้วยเทคนิค PRE แล้วลองให้เพื่อนหรือคนใกล้ตัวฟัง พร้อม feedback อันไหนเข้าใจกว่า
ถ้าใครลองแล้ว work อย่าลืมมาแชร์กันด้วยนะ เรารออ่านคอมเมนต์อยู่ วันนี้เราได้เรียนรู้ว่าไม่จำเป็นต้องพูดเก่งก็ทำให้คนฟังได้ ขอแค่มีโครง จริงใจใช้คำให้ถูก
อย่าลืม PRE Point Reason Example โครง3อย่างนี้คือสูตรพูดให้ใครก็อยากฟัง
เจอกัน EP หน้าเราจะพูดเรื่องน้ำเสียงแบบไหนที่ทำให้คนอยากคุยต่อ
ฝากกดติดตามแชร์ให้เพื่อนที่พูดไม่เก่งแต่มีของด้วยนะ เราเจอกันใหม่ค่ะ